วิธีปฏิบัติทางจิตเมื่อถูกติเตียนหรือถูกทำร้ายร่างกาย ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับฆราวาสชั้นเลิศหน้า หกสิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ สิบสอง หน้าที่ สองร้อยห้าสิบ ข้อที่ สองร้อยหกสิบสี่ ปักคุณะ ถ้ามีใครกล่าวติเตียนเธอต่อหน้า ปักคุณะ ในกรณีเช่นนั้น เธอพึงละฉันทะและวิตก ชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย ปักคุณะ ในกรณีเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในดังนี้ ปักคุณะ เธอพึงสำเนียกอย่างนี้ ปักคุณะ ถ้ามีใครประหารเธอด้วยฝ่ามือ ด้วยก้อนหิน ด้วยท่อนไม้ หรือด้วยศัสตรา ปักคุณะ ในกรณีแม้เช่นนั้น เธอก็พึงละฉันทะ และวิตก ชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย ปักคุณะ ในกรณีเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในดังนี้ ปักคุณะ เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล